ที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะเพิ่มความสดใสกรุกกริกกันหน่อยนะคะด้วยนักแสดงวัยรุ่นเนาะอย่างมะปราง
ค่ะ
อลิสากับชาวชาวลิตนั่นเองคุณผู้ชมค่ะงานนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะขอคว้าตัวทั้งคู่มาเมาส์กันมอยกันหน่อยละกันนะสำหรับสาวมะปรางเองค่ะกับทริปสงกรานต์หวานสถานดอกซากุระที่ญี่ปุ่นนะคะส่วนนี้พี่ชาวเองกับน้องก้าวค่ะก็ถือโอกาสเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการแบบเก๋ๆนะคะแถมชาวเองก็ยังขอแก้ข่าวเป็นเกย์มาหลอกคบก้าวด้วยละค่ะเอาว่าไปจ้า
ค่ะ จ้า
ผมอะเจอคำถามนี้มาตั้งแต่แบบผมอยู่มหาลัยอยู่ไหนเลยด้วยอาจจะลุกมั้งผมอาจจะขาวๆตี๋ๆ
ค่ะ
เล่นฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ผู้ชาย100%นะครับ
ค่ะก้าวถามบ้างไหมคะ
ครับ ไม่ถามเขาก็รู้ว่าเราก็แมนปกติ
อ๋อ ขอแซวคุณชาวหน่อยค่ะลงรูปญี่ปุ่นซากุระบานฉ่ำ
อากาศเย็นนะ
ถ้าถามว่าใช้คำว่าแฟนไหมคะหรือว่าไง
ก็
ก็แล้วแต่น้อง
ศึกษากันอยู่แต่
โอซาก้าหวานเท่านี้ไหมคะ
อาจจะไม่เท่าค่ะ เพราะของเราผ่านมาสักพักแล้วค่ะ
นะคะมีแหมแต่ก็หวานด้วยกันทั้งคู่แหละเช็คความหวาน
ใช่
Instagram แล้วก็เปิดเผยกันดีนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม